และคลิปนี้นกจะมาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้เราเลี้ยงไม้กราฟได้หัวใหญ่ๆ แล้วก็สมบูรณ์ค่ะ นอกจากดินดี แดดดี น้ำดี อีกหนึ่งเคล็ดลับเลยก็คือเราควรที่จะหมั่นดูต้นของตอข้างล่างนะคะว่ามีหน่อเกิดออกมาไหมนะคะ เคล็ดลับเลยก็คือไม่ควรที่จะปล่อยให้หน่อโตขึ้นไปนะคะ ควรที่จะเด็ดหน่อออก เพื่อที่จะให้ลำต้นของตอส่งอาหารให้หัวไม้กราฟของเราได้เต็มที่ค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้ก็จะทำให้ตอเขาส่งอาหารให้หัวไม้น้อยลง เพราะว่าจะต้องแบ่งอาหารไปให้กับหน่อของเขาเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้หัวไม้ของเราเติบโตได้ช้า ต้นนี้นกกราฟด้วยตอบลูค่ะ หน่อที่เราเด็ดออกมาสามารถนำไปชำต่อได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าสวยนะคะ ไม่ต้องเด็ดก็ได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าการเจริญเติบโตของหัวไม้ด้านบนก็จะช้าไปด้วยนะคะ ส่วนตัวนกเองเลยนะคะ นกก็แนะนำให้เด็ดเพราะว่าจะทำให้หัวไม้ของเราโตได้ไวขึ้น แล้วก็เรายังสามารถนำหน่อเนี่ยไปปักชำต่อได้อีกนะคะ จะเห็นว่าหลายๆต้นก็แอบมีหน่อขึ้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นควรที่จะหมั่นดูค่ะ เพราะจะทำให้หัวไม้ของเราเนี่ยโตช้านะคะ อย่าลืมเลย ทำให้ไม้ของเราเนี่ยโตช้าค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หัวไม้เล็กนิดเดียวนะคะ แล้วก็หน่อเนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้คือตอสามเหลี่ยมนะคะ จะเห็นว่าหน่อของตอเนี่ยโตเท่าต้นแม่แล้วนะคะ ก็คือว่าตอเนี่ยไม่ส่งให้หัวไม้ของเราเลยค่ะ ระยะเวลาในการกราฟหัวไม้ของตอนี้นะคะ กราฟมาได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้ว แต่ว่าหัวไม้ที่อยู่ด้านบนไม่ขยับไปไหนเลย เพราะว่านกไม่ยอมที่จะตัดหน่อของตอทิ้งนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีเวลาแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าอยากให้หัวไม้กราฟของเราโตไวๆ เมื่อเราเห็นหน่อของตอกราฟควรที่จะเด็ดออกนะคะ